นี่แหละครับเป็นความเข้าใจผิดหลักนึกว่าติดเยอะเหมือนจะลดได้เยอะต้องดูเลยครับกลางวันเราใช้แค่ไหนอันนี้คนทั่วไปเข้าใจผิดเยอะมากครับมีคำถามแบบบ้านพี่ค่าไฟ10,000ติดโซล่า 10K ค่าไฟพี่จ่ายเหลือ 4,000 ใช่ไหมคือ 10K เนี่ยมันลดได้ 6,000 ครับ 15K มันลดได้ 9,000 งั้นพี่ค่าไฟ10,000พี่จ่ายค่าไฟ1,000เดียวเหรออันเนี้ย ผิดครับถ้าราคาที่มันคุ้มค่ามันคือ On Grid On Grid แบบไม่มีแบตเตอรี่ On Grid ต้องผลิตและใช้งานเลยพี่ต้องมีค่าไฟกลางวันครับคือ มันเป็นไปได้ยากครับค่าไฟ10,000แล้วใช้กลางวันเต็มๆกลางคืนแทบไม่ได้ใช้เลยใช้1,000เดียวอย่างเงี้ยผมต้องบอกงี้ถ้าสัดส่วนกลางวันกลางคืน 50-50% เนาะกลางวันพี่จะอยู่ 5,000 กลางคืนพี่จะอยู่ 5,000 ติด 15K ไปลดค่าไฟ 9,000 โอ้ยเหลือ1,000เดียวดิไม่ใช่นะครับมันลดแค่ 5,000 ตอนกลางวันเพราะฉะนั้นพี่ต้องจ่าย 5,000 เพราะฉะนั้นน่ะอย่าติดเกินครับติด 10K ยังเกินเลยพี่ไม่คุ้มครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำติดแค่ 7.5K ก็พอ หรือจริงๆแล้วตอนเนี้ยประหยัดอยู่นิดนึงกลัวเปลืองค่าไฟอ่ะพ่อแม่ไม่กล้าเปิดบอกเปิดเลยครับเดี๋ยวโซล่าจัดให้ก็ติดไปสัก 10K ลดค่าไฟกลางวัน 6,000 ก็จะจ่ายอยู่ประมาณสัก 4,000 ก็โอเคนะคุ้มค่านี่แหละครับเป็นความเข้าใจผิดหลักนึกว่าติดเยอะเหมือนจะลดได้เยอะต้องดูเลยครับกลางวันเราใช้แค่ไหนอันนี้ต่างหากข้อสำคัญที่ลดได้จริงจังครับ